สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช็อตเด็ดบอล88 ครับ กับการวิเคราะห์เจาะลึกที่คอบอลมั่นใจได้ ขอฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกด See First เพื่อเห็นก่อน และเป็นการ support ช่องช็อตเด็ดบอล88 ด้วยนะครับ และสามารถเข้าไปรับทีเด็ดประจำวันพร้อมสเต็ปได้เลยที่ LINE @mm88gen ทีมชาติไทยเตรียมทำศึก Kings Cup 2022 ครั้งที่ 48 โดยเกมแรกจะเจอกับเสือเหลืองทีมชาติมาเลเซีย แฟนบอลชาวไทยหลายคนน่าจะได้เห็นรายชื่อเหล่าขุนพลช้างศึก หากจะมองว่าแมตช์นี้ผู้จัดการทีมมาโนโพกิ้งวาดหวังไว้สูงสำหรับรายการนี้ มองไปยังฝั่งเสือเหลือง เมื่อประกาศรายชื่อออกมาทำเอาเซอร์ไพรส์เล็กๆ เหล่าขุนพลนักเตะที่ถูกเรียกมารับใช้ทีมชาติในเกมนี้ทั้ง 25 คน มีนักเตะอายุไม่ถึง 30 ปีถึง 22 คน มีเพียง 3 รายเท่านั้นที่อายุเกิน 30 คาดว่าน่าจะเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายนักเตะสายเลือดใหม่เพื่ออนาคตฟุตบอลเสือเหลือง ไปดูความพร้อมของทั้งสองทีม วิเคราะห์ก่อนเกม ทีมชาติไทยพบทีมชาติมาเลเซียศึกคิงคัพ 2022 ครั้งที่ 48 มาโนโพกิ้งแบกรับความหวังความสำเร็จของเหล่าแฟนบอลชาวไทย วาดหวังว่าจะชูถ้วยแชมป์รายการนี้ให้ได้เหล่าขุนพลช้างศึกทำการฝึกซ้อมและวางแผนกับการเจอเสือเหลืองในเกมแรกจากรายชื่อนักเตะที่ออกมาคาดว่าน่าจะใช้ระบบ 4-3-1-2 โดยคู่หน้าจะใช้สุภชัยใจเด็ดและสุภโชคสารชาติ โดยมีชนาธิปสงกสินยืนตรงกลางร่วมกับพิธิวัฒน์สุกิจธรรมกุล สารัตอยู่เย็นและธิติพันธ์พ่วงจันทร์ ซึ่งเกมแดนกลางน่าจะเป็น 11 คนแรก ส่วนประการหลังคู่เซนเตอร์น่าใช้กฤษดากาแมนและพรรษาเหมบูรณ์ฝั่งซ้ายจะเป็นธีรทรบุญมาทันส่วนขวาต้องมาเดาใจผู้จัดการทีมอีกครั้ง ทางฝั่งมาเลเซียอย่างที่บอกไปแล้วตอนต้นนักเตะทั้ง 25 คนล้วนแล้วแต่เป็นนักเตะที่ได้มาจากชุด U23 ทั้งหมดแต่ยังมีตัวเก่า 3 รายที่ถูกติดมาเรียกทีมชาติใช้ประสบการณ์ของนักเตะเหล่านี้ในเกมสำคัญแบบนี้ได้แก่เบรนตันการดาเลนโลกและลาเวียของบินอองส่วนนักเตะสายเลือดใหม่ที่อายุต่ำกว่า 25 ปีนั้นมี 11 คนส่วนแผนการเล่นของผู้จัดการทีมอย่างคิมปันกอนน่าจะใช้รูปแบบ 3-4-3 โดยเริ่มจากแผนหลังน่าจะใช้ลาเวียคองบินอองนักเตะซีเนียร์ของทีมประจำการคู่กับดิออนคู และซาลูชาร์สส่วนแดนกลางแน่นอนว่าจะเป็นพี่ใหญ่เบรนตันการยืนประคองเกมและตัดเกมโดยทำงานร่วมกับอาซัมอาซินัทมีไฟและไฟซานฮาลิมสามแดนหน้าคงเป็นดาเลนโลกยืนหน้าเป้าและใช้ตัวเปิดบอลซ้ายขวาอย่าง อาริฟโอมาและอายักดิชิตทีมชาติไทยเมื่อเหลียวมองไปที่รายชื่อถือว่ามีความพร้อมพอสมควร ตามรายงานที่ออกมายังไม่มีอาการบาดเจ็บคาดว่า คงไม่มีอาการบาดเจ็บระหว่างซ้อมฉะนั้นเกมแรกน่าจะเป็นการเน้นการครองบอลหาจังหวะอาศัยประสบการณ์ของนักเตะที่เหนือกว่าผู้มาเยือนที่อุดมไปด้วยนักเตะสายเลือดใหม่ ซึ่งก็อยู่ที่ความเด็ดขาดว่าจะจบสกอร์ได้คมแค่ไหนและจะเอาเกมรุกพลังหนุ่มรวมถึงการวิ่งไล่กวดของคู่แข่งได้หรือไม่แต่เชื่อว่าประสบการณ์ของเหล่านักเตะขุนพลช้างศึก น่าจะเก็บชัยในเกมแรกได้อย่างแน่นอนสกอร์ที่คาด ทีมชาติไทยชนะมาเลเซีย 1-0 ถ้าชอบก็ตาม ไม่ชอบก็สวนได้เลย ขอให้ท่านมีความสุข และสนุกกับการเชียร์ฟุตบอลในวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกด See First เพื่อเห็นก่อน ให้ช่องช็อตเด็ดบอล88 กันด้วยนะครับ และสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติ หรือจะคอมเมนต์ให้กำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปก็ได้ ติดตามผลงานเด็ดๆได้ที่ LINE @mm88gen วันนี้ช็อตเด็ดบอล88 ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ